ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับวันนี้ผมหนุ่มนานนท์พาเลาะนะครับช่องของเราก็จะได้นำ ประวัติอำเภอคำตากล้านะครับ นะ อำเภอคำตากล้าเป็นหนึ่งในสิบแปดอำเภอของจังหวัดสกลนครนะครับตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดสกลนครเป็นระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับ และก็อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครโดยทางรถยนต์เป็นระยะทางประมาณเจ็ดร้อยหกสิบกิโลเมตรนะมีพื้นที่ประมาณสี่ร้อยตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ โดยมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆดังต่อไปนี้ ทิศเหนือนะครับติดต่อกับเขตอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ทิศตะวันออกติดต่อกับเขตอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ทิศใต้ติดต่อกับเขตอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดต่อเขตอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับคำขวัญของเพื่อนนั่นก็คือดินดำน้ำชุ่มป่าชุ่มสาวงาม น้ำสงครามยิ่งใหญ่สาวผู้ไทยสุดสวยเลอล้ำด้วยวัฒนธรรม ถิ่นน้อมนำหลักธรรม ความเป็นมานะครับในชนบท ความเป็นมาของพี่น้อง ที่อยู่อำเภอคำตากล้านี่กับเพื่อนก็ อพยพเข้าอยู่ใกล้แม่น้ำสงครามนะครับความเป็นมาของเพื่อน นะ ใกล้แม่น้ำสงครามและใกล้หนองสิมมีหลายกลุ่ม มีหลายกลุ่ม หรือคือกลุ่มนามสกุลศรีสุราชนะครับอุประบุรครหงพระ โคตรชมพูล่าหิบจังสินะครับ ทั้งหมดนี้เป็นชนเผ่าผู้ไทยที่มาจากเมืองบกเมืองวัง อ่างคำประเทศลาว บริเวณแขวงคำเกิดคำม่วน หรือว่าเมืองบ่อในปัจจุบันนี้ อพยพมาเนื่องจากความแห้งแล้ง ต่างกับข้ามน้ำโขง ต่างกับข้ามแม่น้ำโขงนะครับมาขึ้นฝั่งอยู่ที่จังหวัดนครพนมคืออำเภอเรณูนครจังหวัดมุกดาหารจังซี่นะครับที่อำเภอคำชะอี นะมาทางจังหวัดมุกดาหารก็อยู่อำเภอคำชะอีแล้วก็อพยพไปกาฬสินธุ์นะครับ ที่อำเภอเขาวงแน่นะครับผู้ไทยอยู่อำเภอคำตากาเฮานี่ก็อพยพมาจากหลายที่นะครับดังนี้ จากเมืองเวนะครับอำเภอเรณูนครคือกลุ่มนามสกุลศรีสุราชนะครับจากอำเภอคำชะอี ก็คือกลุ่มนามสกุลอุปละนะครับ กลุ่มที่อพยพมาจากเมืองเวก็นับว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะมีผู้นำและมีประวัติความเป็นมาและมีหลักฐานอ้างอิงได้ ชัดเจนนะครับดังนี้ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าของราชนะปีพศสองพัน สี่ร้อยสิบเอ็ด ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานรกรากอยู่เมืองเว แขวงไทยบุรีอำเภอ เรณูนครจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นถิ่น ของกลุ่มผู้ไทยจากเมืองบกเมืองวังอพยพมาอพยพมาตั้งรกรากนะครับอยู่ก่อนแล้ว เมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตอนต้นรัชกาลที่สาม และตั้งเป็นอำเภอเรณูนคร อย่างเป็นทางการเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ขณะนั้นนะครับพี่ชายคนโตของกลุ่มคือท้าวศรีศรีหราชนะเป็นผู้มีความสามารถมีปัญญาเฉียบแหลม จึงได้สมัครเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นจนมีความดีความชอบ ได้รับแต่งตั้งเป็นหลวงคำมุงคุณนะอาณาเขตเป็นกรมการเมืองเว ต่อมาเกิดศึกสงครามทางซ้ายแม่น้ำโขงนะ เกิดศึกสงครามทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงหลวงคำมุงนะ คุณอาณาเขต ได้รับคำสั่งให้นำกองทัพไปปราบแต่ไปแพ้สงครามกลับมา สาเหตุที่แพ้สงครามนั้นเพราะเกิดหดหู่ใจเนื่องจากในขณะที่ทำการรบนั้น ท่านได้ฆ่าฟันสตรีนะครับซึ่งปกตินักรบโบราณจะบ่ให้ใช้คมดาบเปื้อนเลือดสตรี โดยไม่จำเป็น ด้วยเหตุนี้นะครับ ทำให้เกิดท้อแท้ใจพาทหารหนีกลับทางราชการถือว่ามีความผิดจึงมีคำสั่งปลดจากกรมการเมืองเว หลวงคำมุงคุณอาณาเขตเกิดความเสียใจอย่างยิ่ง หากขืนอยู่ต่อไปก็อับอายลูกน้องบริวารจึงได้พาญาติพี่น้องอพยพหนีไปให้ไกลจากถิ่นเดิม ญาติพี่น้องที่ติดตามกันมามีดังนี้ ท้าวศรีหราชหลวงคำมุงคุณอาณาเขตนะครับชื่อเพิ่นปัจจุบัน คือท้าวศรีหราชเนี่ยนะครับแต่ก่อนก็เป็นหลวงคำมุงคุณอาณาเขตแล้วก็ท้าวกำ ท้าวเล็กนะท้าวกาลูท้าวต้อท้าวไต ท้าวม้าวนางแพงและนางจอมในขณะที่อพยพมานั้นมีช้างเจ็ดเชือก ม้าสิบเอ็ดตัว งูต่าง สิบสี่ตัวนะครับมาพักอยู่บริเวณอำเภอพันนานิคมชั่วระยะหนึ่งแล้วได้อพยพต่อมา อพยพต่อมาทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านนาบัวนาเหลือง นะอยู่ที่บ้านนาบัวนาเหลืองคือตำบลหนองแวงขณะนี้ ต่อมาการทำมาหากินอัตคัดฟืดเคืองเนื่องจากอยู่ห่างไกลลำน้ำจึงได้อพยพมาอยู่ที่บ้านท่ากกแดง อำเภอเซกาจังหวัดหนองคายขณะนี้นะ ซึ่งเป็นจังหวัดปัจจุบันนี่ก็คือจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ขณะนี้เมื่ออยู่ที่ท่านท่ากกแดงไม่สะดวกในการทำนาจึงได้อพยพข้ามฝั่งน้ำสงครามมาตั้งเป็นหมู่บ้านคำตากา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก รัชกาลที่หก ได้โปรดให้ตราพระราชบัญญัตินามสกุล จึงได้จดทะเบียนนามสกุลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยอำมาตย์โท พระสุนทรศักดิ์ ข้าหลวงประจำจังหวัดสกลนครเป็นผู้แต่งตั้ง อาศัยนามต้นตระกูลศรีหราช เปลี่ยนเป็นศรีสุราช ซึ่งแผลงมาจากศรีหราช ชื่อเดิมของหลวงคำมงคลอาณาเขต เมื่อท้าวศรีหราชถึงแก่กรรมนะครับ ได้ตั้งให้ท้าวกาลูเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน โดยบ้านคำตากล้าขึ้นกับตำบลคูสะคาม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยแยกออกจากทางตำบลคูสะคามเป็นตำบลคำตากล้า นายไกรสรศรีสุราช บุตรคนที่สี่นะครับ ของหลวงคำมงคลอาณาเขตได้รับแต่งตั้งให้เป็นกำนันคนแรกของตำบลคำตากล้า มีบรรดาศักดิ์เป็นคุณศรีสุรเกษมนะ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตั้งโรงเรียนบ้านคำตากล้า ทำการสอนที่วัดศรีบุญเรืองนะ การตั้งโรงเรียนครั้งแรกเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นั้นมีขุนศรีสุรเกษม นายไกรสรศรีสุราชนะครับ กำนัน กำนันตำบลคำตากล้าในสมัยนั้นเป็นผู้อุปการะโรงเรียนต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้ย้ายสถานที่เรียนจากศาลาการเปลี่ยนวัดศรีบุญเรืองมาอยู่ที่อาคารเรียนใหม่ที่สร้างขึ้นในที่ดินของโรงเรียนเองและได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านคำตากล้า หรือว่าคำตากล้าราชประชานุกูล ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทางราชการมีความประสงค์ที่จะให้โรงเรียนนี้ โรงเรียนมีชื่อที่เหมาะสมกับกาลสมัยจึงได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านคำตากล้า ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลคำตากล้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตำบลคำตากล้าได้รับการยกฐานะให้เป็นกิ่งอำเภอคำตากล้าและเป็นอำเภอคำตากล้าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือประวัตินะครับคร่าวๆของอำเภอคำตากล้า ส่วนที่ตั้งนะครับเพิ่นก็มีตำบลเพิ่นแยกออกมานี่ก็มีตามีอยู่อำเภอคำตากล้าแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นสี่ตำบลกับหกสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับโดยหมู่ที่หนึ่งบ้านคำตากล้าหมู่ที่สองกับบ้านโคกอุดมหมู่ที่สามบ้านหนองบกหมู่ที่สี่บ้านหนองพอกน้อยหมู่ที่ห้ากับบ้านดงน้ำเย็นหมู่ที่หกกับบ้านดงคู่หมู่ที่เจ็ดบ้านดงบ้านหนองเหมียดเมี่ยงนะครับ แล้วก็หมู่ที่แปดบ้านวังเบิร์นหมู่ที่เก้าบ้านสร้างคำหมู่ที่สิบบ้านห้วยดินดำหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านคำบ่อ หมู่ที่สิบสองบ้านสีดอกแก้วหมู่ที่สิบสามบ้านผาซักหมู่ที่สิบสี่บ้านแสนสุขหมู่ที่สิบห้าบ้านนาคำหมู่ที่สิบหก บ้านฉางบัวพา นะหมู่ที่หนึ่งกับบ้านหนองบัวซิมนะหมู่ที่สองกับบ้านโคกบ้านทรายหมู่ที่สามบ้านนาถนหมู่ที่สี่บ้านท่างาม นี่เพิ่นแย่งออกมานะครับ หมู่ที่หกบ้านปากโหนดหมู่ที่อ่าหมู่ที่ห้าบ้านปากโนดหมู่ที่หกบ้านเพียหมู่ที่เจ็ดบ้านโพนก่อหมู่ที่แปดบ้านดอนติ้วหมู่ที่เก้าบ้าน หนอง ผามเรือหมู่ที่สิบบ้านโพชัยหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านบึงบุรพาหมู่ที่สิบสองบ้านหนองบัวใต้หมู่ที่สิบสามบ้านหนองหัวนาคำหมู่ที่สิบสี่บ้านเพียใต้หมู่ที่สิบห้าบ้านท่าสาวเอหมู่ที่สิบหกบ้านนาล้อม นะเพิ่นแบ่งออกมานะครับแต่ละวัดแต่ละตำบลตำบลนะครับ นี่ ตำบลคำตากล้าของเฮาก็แบ่งแยกออกมาก็ได้สิบหกหมู่บ้านแล้วก็ทางหนองบัวซิมของเฮาก็ได้สิบหกหมู่บ้าน มาทางตำบลนาแต้บัดนี้นะครับตำบลนาแต้หมู่ที่ห้าเนี่ยก็คือ บ้านหนองแสงหมู่ที่หกบ้านนาวัดบ้านนาสวรรค์นะ หมู่ที่เจ็ดบ้านสันติสุขหมู่ที่แปดกับบ้านโพนทอง หมู่ที่เก้ากับบ้านดงอีบางหมู่ที่สิบกับบ้านนนไทยเจริญหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านสาแก้วหมู่ที่สิบสองบ้านหนองเม็ก หมู่ที่หนึ่งกับบ้านแพทย์หมู่ที่สองบ้านตาดหมู่ที่สามบ้านดอนกลางหมู่ที่สี่บ้านดงอีดอย หมู่ที่ห้ากับบ้านสามแยกพัฒนาหมู่ที่หกบ้านฝางหมู่ที่เจ็ดบ้านกุนจาน หมู่ที่แปดบ้านโนนสะอาดนะครับมาทางตำบลแพทย์นะครับนะลำดับที่สี่ หมู่ที่เก้ากับบ้านดงบางหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านโนนไทรทองหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านโพนวังบ้านวังชมพูนะครับหมู่ที่สิบสองบ้านประชาสามัคคี หมู่ที่สิบสามกับบ้านพรสวรรค์ หมู่ที่สิบอ่าหมู่ที่สิบสามบ้านพรสวรรค์หมู่ที่สิบสี่บ้านนานิยมหมู่ที่สิบห้าบ้านดงบงดงบางใต้หมู่ที่สิบหกบ้านโนนคะหนึ่ง หมู่ที่สิบเจ็ดบ้านตาดเหนือนะ นี่คือ ประวัติ พอคร่าวๆนะครับ ของจังหวัดสกลนครนั่นก็คืออำเภอคำตากล้านะครับดังที่ผมได้ นำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเราฟังนะครับนะอาณาเขตการปกครองของเพื่อนก็หลากหลายนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับนะที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง นะเดี๋ยวเมื่อหน้าเมื่อใหม่ผมจะนำประวัติอำเภอใดมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเราฟังสำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปดีๆนี้นะครับเดี๋ยวจะ มีคลิปมาเว้าสู่กันฟังนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ต่อไปสำหรับการทำคลิปขอบคุณครับสวัสดีครับ